ถ้าดูแล้วชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง Mister WutX2 นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved โหมด Brutal กับซีรีส์เจติมของเราอีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้เราก็กลับมาบ้านเก่าของเรา นี่ แถวนี้เลย เต่าก็โอ้โหเลือกไม่รีเลย วันนี้พี่อยากเอาไว้นี่สักตัวว่ะทุกคน นก แป๊บหนึ่ง หาของก่อน ทำโบล่าทุกคน ไฟเบอร์ด้วยไฟเบอร์นี่ไง ได้มา2อันน่าจะพอ แน่นอน ที่เหลือก็เก็บ ไม่ได้ใช้นี่ ที่พี่ฆ่า alpha raptor นะคลิปที่แล้ว ไอตัวเลือดแสนกว่าโอ้โคตรนานนะ กว่ามันจะตาย เฮ้ยนี่งูเดี๋ยวมาฆ่าพวกนี้ก่อน ขำๆนะ มาปั๊มวิวด้วยเพราะหมาป่าตัวนี้ตัวใหม่นะพี่จับใหม่ ตัวนี้ได้มา300กว่านะตอนจับ พอวิวได้มาก็500นะ500กว่า ก็ดีกว่าตัวเก่าเยอะเลย มาดิ มาดิมาดิ เฮ้ยงูนี่ ไปหานกดีกว่า อย่าเล่นกับงูเลย มันกากเกินสำหรับเรา ได้นกสักตัวก็น่าจะดีนะ โอเคมาปิดการแจ้งเตือนก่อน อยากได้นกสักประมาณ300ขึ้นอ่ะน่าจะได้อยู่ ถ้าเจอนะ หรือไม่ก็แรปเตอร์สักตัวก็ได้ เฮ้ยกระตุกกระตุก เอาค้างเลยโอ้ เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย เอาค้าง เอาเฮ้ยค้างทำไมวะ น่าจะโหลดแมปนะ ไม่มานานแถวนี้ โอ้กระตุกมาก นี่ไงจระเข้จิ๋ว ศัตรูของเรา โนหนึ่งตลอดกาล ไปแล้วเราฆ่าแต่จระเข้นะ ไอ้นี่ด้วย ตอนพี่อยู่หิมะมันชอบฆ่าพี่นะพอพี่ไปอยู่ใกล้มัน มันชอบทำให้พี่สลบ นี่แก้แค้นทุกคน แรปเตอร์วะ ปล่อยแล้วกันแรปเตอร์อ่ะ มันกากเกิน เราหาตัวโหดๆฆ่าดีกว่า นี่ไงแรปเตอร์อีกแล้วฆ่าหน่อยแล้วกัน มา มันไม่น่าจะได้ตะปบเรามั้ง นี่ไงตายซะก่อน หาสไปโนก็ได้นะแถวนี้ มีนกไหม สักตัว เอ้ยทีเล็กขอแวะฆ่านิดนึง เพื่อเก็บเลเวลทุกคน เออใช่จริงด้วยว่ะ โอ้เสียดายเลเวลน้อยนะ จะได้สัก200 300ก็น่าจะ level up อ่ะ นี่ไงด้านหน้ายังมีอีกตัว เฮ้ยมานี่ไอ้ทีเล็ก นี่ตอนนี้เพิ่งจับมาเลยไม่ได้ฟาร์มเวลไปประมาณนิดนึง เดี๋ยวขอเอาตัวนี้ไปปั้นก่อนนะ จะเล่นแค่ตัวนี้นะสำหรับหมาป่า แล้วก็ไปเอาจากถ้ำเยติเลยทีเดียว จะปั้นตัวนี้ให้สุดไปเลย สไปโน ไปหานกกันต่อ นี่ไงอัลฟาแรปเตอร์ว่ะ เล็บยาวก่อนแล้วกัน มาดิมาดิ เออ อัลฟาแรปเตอร์มาสิ อุ้ย450เป็น50,000 50,000ทุกคน นี่แก้ตัวใครที่ยังไม่ได้ดูทีเล็กนะ นี่อัลฟาแรปเตอร์ก่อนละกัน450เลยนะ เยอะเยอะอยู่นะ เวลตันเลย พบยากนะพวกเวลตันอะพวกอัลฟา น่าจะได้เลเวลมหาศาล โอ้ยดีโลมาแจมอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ไม่เตรียมตัวเลยว่ะดีโล เฮ้ยวันนี้มากระตุกแปลกว่ะ เฮ้ยอัลฟา2ตัว โอ้นี่ไงแก้ตัวไง แก้ตัวจากอัลฟาทีเร็ก2ตัวนะเป็นอัลฟาแรปเตอร์2ตัวเลยละกัน โชคดีว่ะวันนี้ พาตัวใหม่มาด้วยไงได้เลเวล แต่มันตายยากนะดูดิ50,000นี่50,000นะทีเร็กแสนกว่า130,000ตีกว่าจะตายนะ แต่ทีเร็กมันข้อดีก็คือมันไปตีตัวอื่นไงเรากัด จากด้านหลัง กว่าจะตาย เหมือนกว่าแล้ว มาดิ นี่ซึ่งหน้าเลย มาดิมาดิ 6,000 แล้ว 5,000 แล้ว นี่ไม่ขนาดมือหรอกแรปเตอร์ ขนาดทีเร็กยังนี่ยังตายมาแล้ว นี่ก็แค่ เอาเฮ้ยได้มา5เลเวลว่ะ ตัวละครได้มา2เลเวล ก็ถือว่าคุ้ม ตอนนี้เลเวล57แล้วนะ บอกแล้วอย่าให้พี่ไอ้นี่นะ อยู่แถวหิมะนะเวลขึ้นเร็วแน่นอน ตอนนี้ขอซ่อม ไอ้นี่ก่อน หมวก นี่เขียวดี เฮ้ยซ่อมก่อน ขอแวะค่าอัลฟาก่อนละกันเพื่อเก็บเลเวลนะ เลเวลมันขึ้นดีเกิน อดใจไม่ไหว ตัวนี้ damage 900แล้วนะเท่ากับตัวเก่าแล้ว แต่อัลฟาไปไหนแล้ว เห็นอยู่แถวนี้เมื่อกี้ อัลฟา หาก่อน นี่ไหมใช่อัลฟาหรือเปล่าวะใช่นี่หว่าเออใช่ใช่400กว่าอีกโอ้ มีแต่เวลเยอะว่ะวันนี้ โชคดีของเราว่ะ ใช่ไหมเออ400กว่าอยู่435โหเลเวลขึ้นดีแน่นอน นี่หมาป่าเรา ฆ่า2ตัวก็เทพเลย นี่ไม่ต้องไปฟาร์มเวลอยู่ตั้งนานนะ แค่5นาทีก็เวลขึ้นเยอะแยะมากมาย นี่มาดิ เข้ามาดิ come on come on นี่ อยากได้เจอไอ้นี่นะเราไม่เจอคาโน่ทีนะอัลฟาคาโน่ อัลฟาแรปเตอร์เจอมา4ตัวแล้ว แล้วก็ทีเร็ก2ตัวคาโน่ยังไม่เจอเลย แต่เคยเจอนะแต่ยังไม่เคยฆ่านะ ตอนนั้นแบบกากอยู่เลยไม่กล้านะ ตอนนี้พี่เทพแล้วไงเรามีหมาป่าเทพแล้วไง นี่เราสู้ได้แน่นอน 100% นี่มันแบบสบายนะมีหมาป่าตัวเดียว อัลฟานี่เอาอยู่ทุกตัว แต่ถ้าเป็นทีเล็กก็ลำบากนิดนึง ถ้าเวลเยอะนะ เลือดมันเยอะนะ แต่ถ้า หมาป่าเยติสบายมาก นี่ได้มาอีก4เลเวล ตัวละครน่าจะเลเวลหนึ่งมั้งนี่ไงเลเวลหนึ่ง นี่58แล้ว โคตรเร็ว โอเค ทำภารกิจเราต่อ ก็คือเอานก หานกกันเลยสบายใจแล้ววันนี้ ได้ค่าอัลฟาทดแทนแล้ว ถือว่าโชคดีนะ เจอแบบ2ตัวซ้อนอะไรงี้อยู่แถวเดียวกันด้วยโอ้โห ก็ถือว่าดีดีมาก แต่ไม่รู้จะเจอนกหรือเปล่านะ นี่พี่ได้ไปทำกล่องมาแล้วนะเฮ้ยทีเล็กธรรมดาไหม ธรรมดาธรรมดา เวล255กันเลย ถือว่าค่อนข้างจะ เยอะ ปานกลางอ่ะปานกลาง ไม่เยอะไม่น้อยเกินไป นี่ damage ก็ค่อนข้างจะแรงเลยนะ นี่ดอกละ700นะ ถ้าเป็นติด critical นะ เอ้ยไม่มีนกเลยวะนี่สไปโนอีกตัว เลเวล105สบาย นี่ไงนกนกนก แต่เอาสไปโนก่อนละกัน มาดิอย่าหนีนะอย่าหนีอย่าให้มันหนี นกตัวนี้เวลเท่าไหร่30น้อยเกินเฮ้ยนี่ตัวนึง204เอาไหม เอาอีกตัวนึง อีกตัวนึงเท่าไหร่60น้อยน้อยน้อยเอาตัวนี้ดีกว่า นี่204ก็ใช้ได้นะ นี่ยิงไปเลย คอสโบ ยิงหัวได้นะ นี่ ยิงหัวเข้าไป นี่ล่วงล่วงล่วง นี่จับไปก่อนนะตัวหนึ่ง แบบอันนี้ไง เอาไว้เดินทางอะไรงี้ เผื่อเรามาปั๊ม หยัดคูณ10แล้วก็เอานกขนอะไรงี้ จะได้สะดวก เนื้อน่องไม่ต้องกลัว มีเยอะ แล้วก็ใส่ไปเลยเยอะจัด ระหว่างรอใช่ไหม เอาแทสก่อนแทส สร้างถุงนอนสักอัน โอเคมานอนกันเลย ไหนวะช้าเกิน นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว นอนเลยนอนเลย เพื่อเร่งความเร็วนะ น่าจะได้แหละเอาอย่างนี่หว่า แต่จะได้แหละ48ว่ะ96แล้ว96แล้วจะได้แล้วทุกคน อันนี้ลบ96แล้วรอแป๊บหนึ่ง ที่ขี่ น่าจะคราฟไม่ได้ นี่ไง แต่ไม่ได้ไม่น่ายากนะไฟเบอร์ทุกคน ไฟเบอร์แล้วก็พวก ชิตินนะ หรือเอาพวก เขี้ยวก็ได้นะ ก็เขี้ยวของ มันได้จากไหนบ้างวะเต่าเต่าก็ได้แล้วก็สามเขา ที่ตัวมีไหม นี่ไงมี นิดนึง นี่ขาดอีกนิดเดียวเอง ที่เหลือหิวเลือดรอดีกว่า ระหว่างรอ นกของเราตื่นนะ แต่ไม่นานน่าจะตื่นแล้ว ไอ้ถุงนอนมันนอนได้อีกนี่หว่าถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะนอนได้นะ เรานอนแล้วก็ตื่นมาก็น่าจะได้เลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ลองดูนอนได้ไหม นี่ไงได้ดิจริงด้วยว่ะ อย่างนี้ก็สบายทุกคน นี่ไงได้แล้ว อย่างง่ายดาย นกปากแหลม นี่ ส่วน ไอ้นี่ก็น่าจะได้นะไอ้ตัวนี้สามเขาตัวนี้นะ นี่ไงได้มา5นะ โคตรน้อย แต่ดีกว่าไม่ได้ ตอนนี้มีอยู่50ลองหาเพิ่มอีกนิดนึง แรปเตอร์มีไหม ไม่น่ามีนะแต่เต่าน่าจะให้เยอะอยู่ ต้องการเต่านะตอนนี้เอ้ยนี่ก็ได้นะสเต็กโก ตามเขาก็ได้นะได้อยู่ นี่ไงได้มา5นะ โคตรเยอะโคตรเยอะ โอ้เครื่องร้อนมาก นี่เอาดิเอาดิ นี่ไงสเต็กโกให้11นะ ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง เพราะตัวมันใหญ่ด้วยไงเห็นปะ นี่ได้8น้อยลงมานิดนึง นี่ไงได้แล้ว เราก็จะได้โบยบินกันสักที โบยบินแบบสำรวจแมปเลยงี้ ไป เฮ้ยเราเดินมาตรงนี้สเต็กโกไปเกิดตรงนั้น ดีดีดีว่ะ เดี๋ยวมันอยู่ตั้งนานเราดูไม่เห็น อันนี้ก็ไม่รู้นะ ดูอัพไหมไม่อัพ ไม่เป็นไร โอเคจอดไว้นี่แหละหมาป่า โอเค เดี๋ยวเอาเนื้อมาก้อนหนึ่งพอ เอาตัวอะไรโอ้ raptor มาทีหนึ่งแบบยังไม่ทำอะไรเลยตายซะแล้ว หมาเราไม่โทษ มาสำรวจ ก็ค่อนข้างจะเร็วอยู่นะ นี่เห็นไหม เร็วอยู่เร็วอยู่ แล้วเราก็ไปหาตัวที่เวลเยอะกว่านี้ แบบนี้ก็ได้ปะ ไปหาต่อหาต่อหาเวลเยอะกว่านี้240 135ไม่ได้เวลน้อยว่ะ เฮ้ยนี่ด้านล่าง โอ้เวลน้อยว่ะ กระตุกกระตุก บินต่อ แถวนี้น่าจะมีเยอะนะนกปากแหลมพี่มาจับบ่อย แต่ไม่รู้มีเวลเยอะหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์ เดี๋ยวคิว stamina ก่อนแล้วกัน โอเคไม่ต้องเต็มนะ ไปปั่นไปเลย ปั่นต่อ นี่มันเร็วกว่าแบบบินธรรมดานะ ตอนนี้อยากได้อาเจนแล้ววะ ที่ขี่วิวเท่าไหร่วะ ได้อาเจนสักตัวก็ สะดวกสบายในการฟาร์มเหล็ก ของเรา อาเจน น่าจะยังไม่ถึง56ยัง อาเจนนี่ไง62ทุกคน จะได้แล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะได้นะ น่าจะได้พรุ่งนี้ เดี๋ยวไม่แน่นะพี่มาเอาอาเจนสักตัวก็ได้นะพรุ่งนี้ ถ้าเจอแบบเวลแบบสูงๆนะเอาเลย พี่เจอเยอะนะ420 435 450ก็เจอ ตอนที่พี่ฟาร์มนะ แต่ตอนไปหาจับอันนี้ไม่รู้ บางทีอาจไม่เจอก็ได้ แต่ส่วนมากจะไม่เจอ เทเลเบิร์ด มี quest อยู่ เอาดาบแต่ตอนนี้ยังนี่ไงอัลฟา คาโน เดี๋ยวเราปิดจากแล้วกันนะอัลฟาคาโน เดี๋ยวจะเอาเรียกหมาป่ามา เพื่อเอามาสยบ อัลฟาคาโน แล้วก็เราก็จะได้ค่าอัลฟาครบทุกตัวนะ แต่ตอนนี้หานกก่อนหานก แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาดูแบบนอกรอบออกก็ได้ ตอนมาหาในคลิปมันหายากนะแบบเวลเยอะๆ แต่ถ้าเรามานอกรอบนี่มีโอกาสเจอเยอะกว่า เห็นไหมมีแต่เวลแบบน้อยๆ แต่มันมีเยอะนะแถวนี้มาหากันได้ นี่ตรงนี้60ถือว่าน้อยมากนะ เดี๋ยวหาด้านนี้ต่อไปด้านนู้นต่อ เผื่อแบบฟุกนะเจอสัก300กว่าขึ้นนะ45ว่ะ เจอปะนี่ฮัลโหล โอ้บวกกระตุกด้วย วันนี้ไม่น่าจะคลิปนานนะ เพราะแบบพี่รับน้องมาด้วยแบบแบบกลับมา6 โมงแหละเกือบ6 โมงแหละ แล้วก็มาทำคลิปอีกตัดคลิปอีก โอ้ ต้องเข้าใจนะน้องๆถ้าอยากดูคลิปทุกวันนะ พี่ทำให้ได้นะ แต่จะสั้นนิดนึงแบบ20 กว่า20 กลางๆอ่ะได้อยู่ ดูดิกระตุกกระตุก เพิ่งกลับมาจากนี่ไงรับน้องไง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้120ไม่เจอก็ไม่เป็นไร เฮ้ยอ๋อ45นึกว่า450อุตส่าห์ดีใจแบบนิดๆนะ โอเค รอเลยละกัน มาป่า มาสยบอัลฟาคาโน่กัน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้500กว่า เราจะปั้นให้สุดกัน ระหว่างนั้นก็หานกกันต่อ เครื่องร้อนมากทุกคน เฮ้ยดูดิดูดิ วันนี้ค้างมากนะค้างกว่าทุกวันเลย ค้างสุดๆยอดเยี่ยมกระเทียมดอง มีแต่วิวน้อยๆเฮ้ยตรงนู้นไกลๆวิวเท่าไหร่60โอ้โห น้อยเกินเอาบินจน stamina หมด เดี๋ยวมาป่ามาก็ได้บูแน่นอนทุกคน บูมันสัตใจ3ตัวอัลฟา อัดเจนก็มี โอ้โหสีโคตรสวยนะสีม่วง แต่เวลโคตรโคตรกาก เอานี่ไงมาแล้วมาแล้วมาป่าแล้ว เฮ้ยขอคีย์หน่อยขอคีย์หน่อย โอเคมา อยู่ไหน อัลฟาคาโน่ นู่นไงด้านหน้าไง มา กระโดด โอเค เอ้ยเดี๋ยวฆ่าไอ้ตัวกากก่อนตัวกาก มันจะฆ่าตัวนิ่มเรา นี่นี่นี่ อุ้ย damage ไป1,000 กว่าแล้วอ่ะ ก็สุดอยู่นะ เอาไปดิ เออไป เอาฟ้าหายนู่นไปนู่นแหละ มันวิ่งเร็วนะ เฮ้ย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 สเปโนมาแจมด้วยเหรอ มาเลยมัดรวมกันมาเลย โอ้มาเล่นในน้ำกันเหรอ เอาเลือดมัน10,000 กว่าเองนะ โคตรน้อย เวลน้อยด้วยไง45ดูดิ โคตรกระจอก นี่ ดูดิโคตรกากโคตรกาก level up ไป กากเกิน ตายดิเฮ้ย โอเคเวอร์ไม่อัพ <laughs> มันกากเกินทุกคน นี่ จะเวอร์อัพอีกแล้ว แต่ก็ได้ค่าแบบอัลฟา2ตัวอยู่นะ เฮ้ย3ตัวดิ ก็ถือว่าคุ้มมากวันนี้ เดี๋ยวปิดท้ายให้กับสไปโนด้านหน้าแล้วกัน มันกระตุกได้ไงวันนี้ ไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้ว มันกระตุก เฮ้ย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 โดนลุมโดนลุม โดนลุมกินโต๊ะว่ะทุกคน มาดิ มันหนีมันหนีมันหนีแล้วมันหนีแล้ว นี่ เอาดิ เอาดิ หนีไปไหน เอ้ย ไม่สนใจเหรอ ไม่สนใจเหรอ ตายให้หมด โอเคทุกคน ก็น่าจะทิ้งท้ายเพียงเท่านี้ก่อนนะ เวลาเราน้อยนะทุกคน คลิปนี้จะน้อยนิดนึงนะ ก็ขออภัยกันด้วย พรุ่งนี้ก็น่าจะต้องรับน้องกันอีก <laughs> แต่ช่วงเช้าพี่ว่างไง เดี๋ยวพี่มาอัดช่วงเช้าให้ เดี๋ยวทำช่วงเช้าให้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เจเราด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย